ไม่เอาชูวิทย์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  ชูวิทย์ออกไปชูวิทย์ออกไป เออเวทเออ เออ โอ้ต่อไปกัญชาโอ้ต่อไปกัญชาโอ้ไม่เอาชูวิทย์โอ้ไม่เอาชูวิทย์โอ้ไม่เอาชูวิทย์โอ้ไม่เอาชู กิจกรรมไม่เสร็จเลยก็ให้พวกนี้รับแล้วก็ทำ
บาบอคอนเตอรี่ก็ชวนมาครับก็โอเคเราก็มาพบกับ มิตรสหายเพื่อนฝูงพี่ๆน้องๆชาวจะนะที่นี่ครับ
ครับ สำหรับนโยบายกัญชากับตัวคุณหมอเองโดยเฉพาะชมรมแพทย์ชนบทณสถานะณขณะนี้เองเนี่ยเรามองว่านโยบายกัญชาเป็นไงบ้างฮะ
ครับ คือก็ชัดเจนครับว่าในนามชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยก็สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์เท่านั้นครับงั้นกัญชาอื่นเราก็คิดว่าไม่เห็นด้วยเราไม่เห็นด้วยเพราะว่าเป็นเป็น
อ่า
มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงมากครับซึ่งจริงๆในกัญชาทางการแพทย์ก็มีที่ใช้
ครับ
ในจำนวนที่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องใช้กัญชาจำนวนมาก
เราเราได้ตั้งข้อสังเกตไหมให้กับป้ายหาเสียงของภูมิใจไทยตอนนี้เองไม่ไม่ไม่มี
ครับ ไม่ปรากฏเลยครับ
เรื่องกัญชา
ชัดเจนว่าป้ายหาเสียงไม่ปรากฏนโยบายกัญชาเลย
อืม
ทั้งๆที่เป็นนโยบายหลักของของพรรคอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้จริงๆก็ไม่เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนเนาะเพราะจริงๆถ้า
อืม
ถ้าแฟร์ๆก็ต้องทำความเข้าใจว่าถ้าเลือกภูมิใจไทยจะได้กัญชา
อืม เราเรามองยังไง
เนื้อหากัญชามันยังเป็นเรื่องของยาเสพติดอยู่ในในหลักสูตร แต่ว่าพอกฎหมายมันมันมันอิสระในเรื่องของกัญชาเนี่ยก็ไม่จะบอกว่ามันมันถูกต้องก็ไม่รู้จะบอกยังไงงั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ให้กระทรวงศึกษาแก้กฎหมายก่อนโดยประมาณ แก้แก้แก้กฎกระทรวงในเรื่องแก้เรื่องหลักสูตรเรื่องเนื้อหาของหลักสูตรซะก่อน ค่อยว่ากันในอนาคตต่อครับ
ครับ เอ่อนี่คือเป็นที่มาของการเชิญคุณชูวิทย์มาครั้งนี้ใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ได้เชิญมาแต่เป็นเรื่องเดียวกันที่เราทำด้วยที่ที่ทำอยู่ด้วยกัน เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่สมาคมสมาพันธ์โรงเรียนเอกชนภาคใต้เนี่ยเราคัดค้าน คัดค้านเรื่องของกัญชาเสรีซึ่งมันเป็นผลกระทบกับการต่อการจัดการศึกษาของพวกเรา ในในหก ห้าหกจังหวัดภาคใต้แต่มันกระทบทั้งประเทศนั่นแหละครับ แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
สวัสดีทุกท่าน
ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุม สันติสุขจงมีแต่พี่น้องชาวมุสลิมทุกท่านผมมาดี ผมไม่ได้มาร้าย ผมนำเอา ความจริงมาเปิดเผย ไม่ต้องมาประท้วงผมเพราะผมเนี่ย นำความสันติสุขนำความ ดีมามอบให้กับพี่น้องชาวมุสลิม เอาความจริงเรื่องกัญชา ซึ่งผมไม่ได้เป็นคนพูดเอง สมาคมแพทย์สมาคมจิตแพทย์ แพทยสภารวมทั้งปัจจุบันองค์กรการแพทย์ต่างๆได้มาร่วมสนับสนุนในการต่อต้าน กัญชาเสรี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากัญชาทางการแพทย์นั้นมันเป็นข้ออ้าง ผมเข้าใจ ใครจะเลือกพรรคไหนเลือกไปเถอะครับผมไม่ได้ไปว่าอะไร ใครจะจะเลือกพรรคภูมิใจไทยก็เลือกพรรคภูมิใจไทยใครอยากจะเลือกประชาธิปัตย์ใครอยากจะเลือกรวมไทยสร้างชาติใครอยากจะเลือกพรรคไหน เลือกไปเถอะครับแต่ผมมองเห็นความอันตรายของยาเสพติดกัญชาที่ปลดล็อกออกมาสู่สังคมไทยโดยไม่มีการควบคุมต่างหาก นั่นคือสิ่งที่ผมพูดนั่นเป็นประโยชน์ให้คุณไหมพี่น้องคุณไม่สนใจเหรอ ลูกหลานล่ะ ถูกไหม แล้วถามว่าพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ย ไม่ได้สนใจเหรอ กับยาเสพติด ซึ่งแค่วันก่อนมันเป็นยาเสพติดและได้เปลี่ยน ปลดล็อกออกมาโดยทันที โดยที่ไม่ผ่านสภานะ
ครับครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ได้ผ่านนะนี่ออกมาแบบประกาศเอาด้วนๆเลยปลดล็อกแล้วเดี๋ยวนี้คุณไปสิเมื่อสองวันก่อนไปภูเก็ต ซุ้มกาแฟ ขายกัญชา แล้วผมถามว่าเอ้า แล้วทำยังไง คุณบอกว่า ท่องเที่ยว ก็ไม่มีประเทศไหนเราจะมาท่องเที่ยวต้องมาเสพกัญชากันถึงเมืองไทย อ้าวคุณดูประเทศอื่น ผมก็เลยเอาของมาเนี่ยแล้วคนแถบนี้มี เนี่ยเอาเอาเลยนะ
บานจริงเหรอ
รับหน่อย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 เอาไปติดได้นี่ สาม เอ็ม ของดี
อ๋อ
อ่ารับไว้
แต่ถึงโลโก้นู้นไม่ให้นะมั้งเนาะ
นะ นี่เสื้อก็มีเดี๋ยวผมเอาเสื้อมาแจก
อ๋อถ่ายถ่ายถ่าย เราถ่ายไม่เป็น
ผมแจกได้ผมไม่กลัวจังหวัด ผมมาที่นี่ มาด้วยความหวังดี ในใจผมไม่มีอะไรเลย เงินทองผมก็ทำมันนี่ผมทำเอง นะเจ็ดร้อยบาท ผมเดินไปภูเก็ตเดินไปสิบห้าโล มาที่นี่ ผมก็มาเนี่ยผมเห็นนี่ไหนนาหม่อมนะ เขตสามผมก็รู้จัก เขตสามมันใครลงว่าไอ้ไพร ทำไมเออไอ้ไพรพัฒโนมันรุ่นน้องผมสมัยก่อนอยู่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่เหรอ เออ แล้วมาไปมาไปพอมาไปอยู่ภูมิใจไทยวะเออตัวเขตอะไรเนี่ยมันอยู่เขตสามใช่ไหมอ่ะแล้วก็อะไรน้ำหม่อมอะไรเนี่ยจะโหนงอะไรวะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็แล้วก็เขตแปดไอ้นโยบายกัญชาเสรีมันจะได้ผลมันคิดว่าเอานโยบายกัญชาเสรีมาหาเสียงรีบเอาออกมาก็ตอนนี้มันกลัวแล้วไงล่ะมันไม่ใช่ว่าเฉพาะที่สงขลาทั่วประเทศมันกลัวหมด แล้วมันไปจ้างไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินโถ่ไปลงในคอมเมนต์ โดนด่าในคอมเมนต์เพียบอ่ะปิดกันไปแถบๆนโยบายกัญชาเสรีมันใช้หาเสียงไม่ได้ ก็เพราะใครก็เพราะผมนี่แหละออกมาแล้วผมมีความจริงใจ ตัวอ่ะรับมารับมารับมาเอามา อ่ะ รอรออ่ะเอานี่เด็กมีนี่เข็มไก่นี่เอาติดไป นี่มา นี่ครับ ไม่เอา ผมมั่นใจ เพราะไอ้เรื่องกัญชาเสรีทำให้ภูมิใจไทยมันเสียคะแนน มันคิดจะเอา ยาเสพติดเนี่ยมามอมเมา ผมคิดว่ามันคิดผิดอย่างมหันต์และเรื่องนี้มีเบื้องหลังมีขบวนการเอาคุณไม่ได้ดูข่าวเหรอแม่งอะไร ผมถามว่าอย่างนี้แล้วที่อ้างว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเศรษฐกิจหาอะไรมันปลูกกันได้ห้าหกต้นไอ้หา นำสันติสุขมาให้พี่น้องชาวมุสลิมผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ต่อต้านรณรงค์กัญชาเสรี ผมไม่มีวาระแอบแฝงท่านรักใครชอบใครพรรคไหนเลือกไป ผมไม่ได้ต่อต้าน จะเลือกไอ้ไพรก็เลือกไป อ้าวผมรู้จักไอ้ไพรพัฒโนลูกเป็นน้องผมเองเป็นรุ่นน้องผมที่ธรรมศาสตร์แต่ไอ้เรื่องนี้ผมบอกน้องรักเรื่องกัญชาเนี่ย ใครๆมันเห็นด้วยกับผมอยู่แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะอยู่ๆไอ้หนูมันก็เอามา แล้วมาบอกว่ากัญชาการแพทย์ แพทย์พ่อมึงอะ แล้วมันขายกัน ในกรุงเทพในภูเก็ตมันขายก็ทั้งในซุ้มกาแฟ แล้วไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะเอารับผมไว้หน่อยครับรับผมไว้เลยครับ รับผมไว้ เอาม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 าถ่ายรูป นักการเมืองมาเขาย่อมประสงค์อยากจะให้พี่น้องเลือกเขา ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดเพราะเขาอาสาตัวมา อาสาตัวมาทำงานแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามพอเอามาเลย นะแล้วจะกินกี่โมงอ่ะ กินกี่โมง